วันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายทรงพล สวยสม ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 11 คณะกรรมการตรวจการจ้าง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า โครงการเพิ่มประสิทธิภาพสถานีสูบน้ำปากตะคอง จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ อาคารที่ทำการชั่วคราว โดยผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 11 ได้เร่งรัดงานก่อสร้างให้เป็นไปตามแผน เพื่อรองรับฤดูน้ำหลากที่จะมาถึง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพสถานีสูบน้ำปากตะคอง ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าสะอ้าน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นการก่อสร้างสถานีสูบน้ำพร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 15 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จำนวน 4 เครื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ในเขตพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม และโรงงานในเขตจังหวัดฉะเชิงเทราและสมุทรปราการ รวมทั้งพื้นที่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิ ปัจจุบันมีผลการดำเนินงานสะสมร้อยละ 89 วันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2565 เวลา 13 นาฬิกา นายชัยพงษ์ สุพยากร ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 4 นายวรพล เดชสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้ข้อมูลคณะที่ปรึกษากรมชลประทาน ในการลงพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแพร่ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานก่อสร้าง รวมถึงปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน รวมถึงให้คำแนะนำแนวทางการแก้ไขปัญหาในการก่อสร้าง โครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ปัจจุบันผลงานความก้าวหน้าร้อยละ 82 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีความจุที่ระดับเก็บกัก 8.55 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตร 7,500 ไร่